ป้าตรี Family สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าตรีพาเพื่อนๆมาตำส้มตำค่ะ ป้าตรีจะใช้แครอทกับมะละกอนะคะ เพื่อนๆ จะตำใส่พริกแห้ง มีกระเทียมแล้วก็มีมะเขือเทศ อันนี้คือปลาดุกป้าตรีทอดมาแล้วนะคะ แล้วก็จะกินกับผักบุ้งค่ะ แล้วก็ขนมจีนนะคะ มาลงมือตำเลยค่ะ ป้าตรีก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ ป้าตรีจะใส่น้ำปลาร้าค่ะตำใส่น้ำปลาร้านะคะ ตำใส่น้ำปลาร้าแล้วก็จะใส่ น้ำมะขามเปียกค่ะ เท่านี้ก็ เราก็ใส่ มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลย จะได้โขลกให้เข้ากันนะคะ ป้าตรีไม่กินชูรสนะคะ แต่ป้าตรี จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บนิดหน่อย ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ โขลกไปก่อนจะได้ละลาย แล้วก็บีบมะนาว ใส่อีกชิ้นหนึ่ง มะนาวน้ำเยอะมากค่ะ น้ำเยอะมาก แล้วก็ป้าตรีก็จะใส่ มะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าไปเลย ป้าตรีไม่ใส่ชูรสนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลาร้า น้ำมะขามเปียก แล้วก็มะนาวค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ แครอทกับ มะละกอนะคะ ที่ป้าตรีใส่แครอทก็คือจะได้มีสีสันค่ะเพื่อนๆ หอมน้ำปลาร้ามากค่ะ เท่านี้ก็อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ชีวิตคนไทยในต่างแดนนะคะ ส้มตำมันจะขาดไม่ได้เลยค่ะ มาทานส้มตำกันนะคะ ป้าตรีก็จะมีขนมจีน มีปลาดุกทอด เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ มาทานส้มตำกันค่ะ กินกับปลาดุกทอดนะคะ เราก็ตักเลยค่ะ มาเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆ มากินกันค่ะ ส้มตำน้ำปลาใส่น้ำปลาร้าค่ะ มะเขือเทศยั่วๆ ส้มตำใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำ ใส่ น้ำมะขาม ป้าตรีก็จะใส่ถั่วนิดหน่อย แบบนี้เลย แล้วก็จะกินกับปลาดุก ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าตรีด้วยนะคะ